สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเรียนกันต่อนะครับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็มาดูหัวข้อกันก่อนนะครับ หัวข้ออยู่ตรงนี้ครับ การแยกตัวประกอบนะครับ การแยกตัวประกอบก็หมายถึงอะไร มันก็ต้องมาทำกิจกรรมก่อนครับถึงจะรู้จักนะครับ งั้นกลับไปทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราได้รู้จักจำนวนเฉพาะ วันนี้นะครับเราก็จะต้องนำความรู้เกี่ยวกับจำนวนเฉพาะแหละ มาใช้ในเรื่องการแยกตัวประกอบ จำได้ไหมครับว่ามันมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับผม ถูกต้องแล้วครับมันมีอยู่ทั้งหมด25ตัวทีนี้เราลองมาทบทวนท่องไปพร้อมๆกันพร้อมกับครูเลยนะครับ เริ่มเลยครับ2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89และ97อย่างเงี้ยครับ ท่องได้ครบไหมแล้วของครูถูกหรือเปล่ามาเช็คพร้อมกันตรงนี้เลยครับ มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับของครูก็ท่องได้ตามนี้ทุกตัวเลยเพราะนั้นนักเรียนได้ไปฝึกมาแล้วนะครับ ประมาณ1สัปดาห์เพราะฉะนั้นก็น่าจะท่องได้ครบหมดแล้วเช่นกัน ครับผมวันนี้แหละเราจะต้องนำจำนวนเฉพาะมาใช้ ในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวมันจะต้องใช้ยังไงมาดูกันครับ ก่อนอื่นคุณมีจำนวนให้หนึ่งจำนวนนะครับ คือ30นักเรียนช่วยบอกคุณหน่อยครับว่า ตัวประกอบของ30ที่มันคูณกันแล้วได้30มีอะไรบ้าง เอาเป็นคู่คู่ที่1อะไรกับอะไรครับ5กับ6ใช่ไหมครับโอเค5คูณ6ได้30คู่ที่1นะครับ คนที่2ครับ คู่ที่2อะไรครับคู่ที่2ได้ไหมครับ3กับ10ใช่ไหมครับโอเค3คูณ10ก็ได้30มีอีกไหม5 6 30 3คูณ10โอเคเยี่ยมมากเลยครับมันเป็นจำนวนคู่ มันก็ต้องหารด้วย2ได้ แล้วการหารด้วย2ครูย้ำเสมอว่าไม่ต้องไปคิดเยอะมันก็จะเหลือครึ่งหนึ่งของ30ก็คือ15ถูกไหมครับโอเค และอีกตัวหนึ่ง ก็เหลือแค่ 1กับตัวมันเองถูกแล้วครับถูกแล้วครับ1คูณ30อ่ะทีนี้มาดู ว่าตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดอยู่4แบบนะครับแบบที่1 5คูณ6ถามว่ามีจำนวนใดที่เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังครับ มีแล้วใช่ไหมครับก็คือ5ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น5เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยมันจะแยกไม่ได้อีกแล้วก็นักเรียนก็ดึงลงมาแต่มันคูณอยู่กับ6 6เป็นจำนวนเฉพาะไหมครับ6ไม่เป็นใช่ไหมลูกถ้าไม่เป็นมันจะแยกได้อีกแล้วแยกเป็นอะไรคูณกันครับ เป็น2คูณ3ถูกแล้วครับ6คือ2คูณ3แล้วถามว่า2กับ3เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังครับ เป็นแล้วถ้าเป็นแล้วมันก็จะแยกต่อไม่ได้งั้นก็จบไว้แค่นี้นะครับมาดูตัวที่2นะครับ30เท่ากับ3คูณ10มีใครเป็นจำนวนเฉพาะไหมครับ3นะครับ3นะครับ เป็นจำนวนเฉพาะดึงลงมา10ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็แยกต่อเป็น2คูณ5ถูกแล้วครับ2คูณ5แยกได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วถูกเป็นจำนวนเฉพาะแล้วตัวที่3 2คูณ15มีใครเป็นจำนวนเฉพาะครับ2นะครับ2 15เป็นไหมครับ ไม่เป็นไม่เป็นแยกอีกเป็น3คูณ5เยี่ยมนะครับ แยกได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้ละสุดยอดเลยส่วนตัวนี้1คูณ30ซึ่ง1เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่เป็นถ้าไม่เป็นไม่ต้องพูดถึงมันละกรณีนี้เราจะไม่พูดถึงละเพราะว่าตอนนี้เราต้องการที่ แยกออกมาแล้วเป็นแต่จำนวนเฉพาะแต่1มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะนั้นเราจะไม่พูดถึงตัวที่มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้เรามาดูพร้อมกัน แบบที่1เริ่มต้นที่5คูณ6มาจบที่5คูณ2คูณ3แบบที่2 3คูณ10มาจบที่3คูณ2คูณ5แบบที่3 2คูณ15ก็มาจบที่2คูณ3คูณ5นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าบรรทัดสุดท้าย มันจะได้จำนวนที่คูณกันทุกตัว เป็นจำนวนเฉพาะหมดเลย และ เป็นจำนวนชุดเดียวกันหมดเลยเพียงแต่ว่ามันสลับที่นะครับเยี่ยมมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียงจากน้อยไปมากทั้ง3แบบนี้ก็จะ แยก30ถ้าอยู่ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ก็จะได้เป็น2คูณ3คูณ5แต่จริงๆแล้วนักเรียนจะเขียนแบบไหนก็ได้หมดเลยเพราะว่าการคูณมีสมบัติการ สลับที่นั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นค่ามันจะได้เหมือนกันเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นจะเขียนตรงไหนมาก่อนก็ได้แต่ที่เขานิยมคือเรียงจากน้อยไปหามากโอเคนะครับตอนนี้ได้เรียบร้อยมาแล้วว่าเวลาเราเขียน30เท่ากับ2คูณ3คูณ5แบบนี้จะเรียกว่าการแยกตัวประกอบของ30นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันนะครับ ต่อไปนี้นะครับจะเรียก การเขียน 30 เท่ากับ2คูณ3คูณ5ว่า อะไรครับ ก็ตามนี้เลยเขาเรียกว่าการนะครับแยกตัวประกอบ ของ 30 โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการแยกตัวประกอบจะสังเกตเห็นว่าทุกตัวสุดท้ายจะต้องเป็นจำนวน เฉพาะคูณกันนะครับถ้าแบบนี้ ยังไม่เรียกนะครับแบบนี้ยังไม่เรียกว่าแยกตัวประกอบอันนี้คือเราจะไม่พูดถึงละเพราะมีเลขหนึ่งอยู่ด้วย อันนี้ก็ยังไม่เรียก อันนี้ก็ยังไม่เรียกว่าแยกตัวประกอบ ถ้าบรรทัดเริ่มต้นนี้เรียกแค่ว่าการเขียน30ในรูปการคูณของตัวประกอบของ30เรียกแค่นี้เองครับแต่ถ้าเขียนแบบนี้เมื่อไหร่ เรียกว่าการแยกตัวประกอบของ30มันก็ต่างกันแค่นิดเดียวถ้าทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะถึงจะเรียกว่าแยกตัวประกอบแต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งที่โผล่มาแล้วยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะก็ยังไม่เรียกนั่นเองครับทีนี้ครูจะให้นักเรียนศึกษาแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะมีตัวอย่างให้ดูอีกนะครับ ศึกษาก่อนนะครับโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับพอจะเข้าใจไหมครับความหมายของการแยกตัวประกอบ ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจมาดูตรงนี้อีกทีนะครับ เมื่อกี้จากที่ทำกิจกรรมนะครับทั้ง3แบบนะเราเริ่มต้นที่การเขียน30ในรูปการคูณของตัวประกอบของมันนะครับและสุดท้ายในแต่ละแบบเราก็จะได้ออกมาเป็นว่า30เนี่ยถ้าเขียนแล้วแยกจนบรรทัดสุดท้ายแล้ว ที่เป็นรูปการคูณของตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะก็จะได้เป็นจำนวนที่เหมือนกันคูณกันอยู่3ตัวนะครับคือ30เท่ากับ2คูณ3คูณ5เหมือนกันหมดเพียงแต่ว่ามันสลับที่กันแบบนี้แหละครับต่อไปเราก็จะเรียกการเขียน30ในรูปการคูณของตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนี้ว่าการแยกตัวประกอบของ30นั่นเองครับอันนี้ก็คือยกตัวอย่าง30นะครับทำไม ครูไม่แยกตัวนี้ก็เพราะว่า มันจะมีเลข1ติดมาอยู่ นะครับซึ่งเลข1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะถึงแยกไป มันก็จะกลายเป็น1คูณ2คูณ3คูณ5ถ้ามีเลข1อยู่มันก็จะไม่เรียกว่าการแยกตัวประกอบนั่นเองเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็จะไม่ยกตัวอย่างที่มีเลข1มาเกี่ยวข้องในเรื่องของการแยกตัวประกอบอ่ะนี้มาสรุปพร้อมกันนะครับเพื่อให้ได้ความหมายพร้อมๆกัน การแยกตัวประกอบนะครับ หมายถึงอะไรก็คือ การ บรรทัดนี้เลยครับเขียน จะว่า 30 อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะ 30 เป็นแค่ตัวอย่าง เป็นแค่ตัวอย่างของจำนวน ซึ่ง 30 เป็นจำนวนนับ เพราะนั้นก็คือการเขียนจำนวนนับ ในรูปอะไรครับเนี่ย รูปการคูณนะครับ ในรูปการคูณ ของ3ตัวนี้เป็นอะไรของ 30 เป็นตัวประกอบใช่ไหมครับ การคูณของตัวประกอบ แต่มันไม่ใช่ตัวประกอบธรรมดา มันเป็นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็เรียกสั้นๆว่าตัวประกอบเฉพาะ ไหนได้ความหมายครอบคลุมหรือยังครับเอาใหม่นะครับผมว่าพร้อมกันนะครับ การแยกตัวประกอบคือการเขียนจำนวนนับนะครับ ในรูปการคูณของตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ หรือตัวประกอบเฉพาะนั่นเอง ครับ จะน่าจะพอเข้าใจละ เดี๋ยวผมก็จะมีตัวอย่างมาฝึกทำพร้อมกันอีกสัก2ตัวอย่างนะครับ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันโอเคครับผม ทีนี้มาดูนะครับ ตัวครูให้จำนวนมาเป็น 15 นักเรียนก็แค่คิดว่าอะไรคูณกันได้ 15 อะไรครับมา3คูณ5 3 5 ก็ได้ 15 และ ทั้ง 3 และ 5 ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แบบนี้แหละก็เรียกว่าการแยกตัวประกอบของ 15 แล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยเราอีกสักตัวนะครับ 16 16 เริ่มที่ไหนดีครับ2คูณ8แต่ 8 มันใช่ไหมครับ มันใช่จำนวนเฉพาะไหม มันไม่ใช่ ไม่ใช่ก็จับมันแยกดิ แต่ 2 มันเป็นแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้ว 8 คืออะไรครับ2คูณ4ใช่ไหมครับ มีจำนวนเฉพาะอีกไหม ก็ได้2มาอีกตัวหนึ่ง4เป็นไหม 4 ไม่เป็นเอาแยกมันต่ออีก ตัวที่มันเป็นแล้วนักเรียนก็เขียนลงมาข้างล่างเลยครับ ดึงลงมาเลย 4 แยกเป็น2คูณ2เสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วจบแล้วเพราะว่า 2 นะครับ เป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็เรียกว่าการแยกตัวประกอบของ 16 นะครับนักเรียนสังเกต การแยกตัวประกอบเราจะเขียนจำนวนที่ถูกแยกไว้ทางซ้ายมือนะครับ ทางซ้ายมือแล้วมันแยกออกมาเป็นอะไรไว้ทางขวามือ 16 แยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ2เอาละครับ ในเมื่อมันถึงเรื่องที่มีตัวเลขคูณกันซ้ำๆหลายๆตัวแบบนี้ผมก็จะถือโอกาสสอนเรื่องเลขยกกำลังไปเลยนะครับ เลขยกกำลังก็คือ จำนวนที่มันคูณกันนะครับจำนวนเดียวกันเนี่ยคูณกันซ้ำๆหลายๆตัวขึ้นไปตั้งแต่2ตัวขึ้นไปนะครับ เราก็จะเรียกว่าเลขยกกำลัง แต่ถ้ามันอยู่คนเดียวตัวเดียวก็ยกกำลังหนึ่งแต่เขาก็ไม่นิยมเขียนนะครับ แบบนี้ก็สามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้เป็น16เท่ากับ2ยกกำลัง คูณกัน4ตัวก็ยกกำลัง4ขออธิบายนิดนึงนะครับ2ยกกำลัง4ไม่ได้หมายความว่า2คูณ4แต่หมายถึง2คูณกัน4ตัว4ตัวนะครับไม่ใช่4ครั้งนะครับ4ตัว ถ้า2คูณ4ไม่ได้แค่8มันก็ไม่ใช่16แต่ถ้า2คูณกัน4ตัวดูนะครับ2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8 8 2 16นะครับ หลายคนชอบคิดว่ายกกำลังอะไรคูณกับตัวนั้นไม่ใช่นะครับ ทีนี้มาดู อีกสักตัวหนึ่ง21และคูณกันได้21ครับ3คูณ7เห็นไหมลูก3 7 21และทั้ง3กับ7ก็เป็นจำนวนเฉพาะก็เสร็จแล้วครับอย่างนี้ก็ถือว่าครั้งเดียวคือได้เลยเห็นไหมครับที่การง่ายมากๆเลย3 5 5 7ใช่ไหมครับโอ้เก่งมากครับ ถามก็คือได้ทุกสิ่งอย่าง5 7 3 5และ5กับ7ก็เป็นจำนวนเฉพาะอีกแล้วขออีกตัวหนึ่งสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปสรุปความหมาย30เฉยๆอันนี้ได้แล้วว่าไปแล้ว36 2 2มันเป็นจำนวนคู่เยี่ยมมากครับนึกไม่ออกเจอจำนวนคู่ก็2ไว้ก่อน แล้ว2คูณอะไรได้36อ่ะ ครึ่งหนึ่งก็18นะครับครึ่งหนึ่ง36คือ18นะครับ18ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่นอนก็แยกอีก เป็น2คูณกับ2 9 18เป็นแยกเป็น2 6ก็เป็น2คูณ2 9ไม่ใช่จำนวนเฉพาะอันนี้ก็แยกอีกเป็น3คูณ3ถูกไหมครับ เสร็จแล้วครับทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วเพราะฉะนั้นเวลาแยกตัวประกอบ36ก็จะได้เท่ากับว่า36เท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ3ดูมีตัวซ้ำกันด้วยสามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้ไหมครับ ได้นะครับเพราะนั้นสามารถเขียนเป็นยกกำลังได้เป็น36อาจจะเขียนเป็น2ยกกำลังมีคูณ2ตัวก็ ยกกำลัง2แล้วก็ คูณกับ3ซึ่ง3มันมี2ตัวคูณกันก็3ยกกำลัง2 2ยกกำลัง2ได้4 3ยกกำลัง2ได้6ไม่ใช่6นะครับ9นะครับ4 9ก็36ไหนก็เป๊ะเลยเอาละครับ สังเกต บรรทัดสุดท้ายของแต่ละอันอันนี้ครั้งเดียวได้เลย อันนี้ก็หลายครั้งหน่อย อันนี้ครั้งเดียวเจอเลยครั้งเดียวแยกก็เจอเลยอันนี้ก็ หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ ครูเขียนผิดละตรงนี้นะครับตรงนี้เหมือนกัน นี่ก็ได้ จะเห็นว่าเวลาแยกตัวประกอบแล้วเนี่ยสุดท้ายทุกตัวต้องเป็นจำนวน เฉพาะมาสรุปพร้อมกันเลยครับ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับคือ การเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะนั่นเองโอเคครับเดี๋ยว ครูก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายคลิปแปะไว้ให้เรียนฝึกทำดูนะครับโอเคครับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าก็จะมีตัวอย่าง <coughs> การฝึกทำนะครับมีอีกหลายวิธี ซึ่งมันจะสะดวกหรือมันจะง่ายมันจะยากก็แล้วแต่นักเรียนก็จะเลือกทำเอานะครับจะเลือกใช้เอานะครับตามความถนัดโอเคครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ